ยิ้มด้วยนะคะยิ้ม ตาไก่มาก โอ้โหคุณครูต้องสายเอวด้วยนะคะข้างล่างเดี๋ยวเด็กไม่สายนะคะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ยเดินแน่ใส่ เห็นมาแล้วเนี่ย
ไล จู
ไป
จู
เด็กเก็ตยัง จัดแถว เด็กว่ายากแล้วจัดแถวผู้ใหญ่ยากไป ไปเห็นแล้วหมุนอยู่นี่โดนเติบเลยเดี๋ยว
เกมนี้คือลอดห่วงมหัศจรรย์นะคะ
มหัศจรรย์เหมือนกันว่า
หนึ่ง สอง สาม
เอาไปเลยนั่นแหละ โอ้ยเข้าตัวเองเหมือนว่าอะไรเห็นไงงูเต่าเนาะ เอออุ้ยเลิศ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 เอาขาไปเอา เออเก่งมากเลยอุ้ยเลิศแม่ครูดูสิพวกเธอทำไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ เอาขาเอาลูกเอาขา เอาลงเอาลงเออพัตเตอร์พัตเตอร์หรือแมคโครวะน่ะ แม็กแท็กเตอร์ แท็กเตอร์ไปแท็กเตอร์ไป แม่ค่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ เออ
เร็วเร็วลูกเร็ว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 
แล้วคนที่สาม
โอ้ยพากันขึ้นลงนิ่มแต่เนาะ
จิ้มเลยลูกจิ้มคนจิ้มคน
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ขยับ
เร็วเร็ว
โอ้
โอ้โห
ขยับเข้าไปเลยขยับเข้าไปเลย ขยับมาขยับมาโอ้ย สูงข่อยเด้อเด็กขา เออ เออ ซิดขึ้นซิดขึ้นซิดขึ้นช่วยกันซิดขึ้นช่วยกัน เขาเอาตัวรอดเก่งมากเลย
ขยับเข้าไปขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
พี่พีชพี่พีชเก่งจัง เลิกเลยเลิกเลย เอา เก่งมากเลย ทีมชนะอ่ะทีมชนะมานั่ง แล้วสามทีมเลยบอกลูก
ก็ ไม่เอาแบ่งครึ่งเลย เป็นสองเป็นสองทีมสามทีละสอง แต่กระจาย
โอ้
ไปเลย
เอา
จับเวลาทีละทีม ถนนเป็นของรางวัลนะคะเป็น
ไปเลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอาเร็ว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  เรามาลุ้นเรามาลุ้นตอนนี้ทีมนี้ 18.85 วินาที 18.85 เรามาดูว่าทีมนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ
พร้อมไหมคะ
ต้องน้อยกว่า 18.8 เออ เออ สิบถึงสิบถึงสิบถึงเท่ากันสิบถึงเท่ากัน เขาเอาตัวรอดเก่งมากเลย
ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปอีก
พี่พีเก่งจัง เริ่มเลยเริ่มเลย เอา เก่งมากเลย ทีมชนะอ่ะทีมชนะมานั่ง แล้วสามทีมเลยบอกลูก
ก็ ไม่เอาแบ่งครึ่งเลย12 เป็น2ทีมก็3ทีมก็2แต่กระจาย
โอ้
ไปเลย
เอา จับเวลาทีละทีม ถนนเป็นของรางวัลนะคะเป็น
ไปเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ เริ่มเริ่มเริ่มเอาเร็ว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  เรามาลุ้นเรามาลุ้นตอนนี้ทีมนี้ 18.85 วินาที 18.85 เรามาดูว่าทีมนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ
พร้อมไหมคะ
ต้องน้อยกว่า 18.8 เออแม่ดูทุกคนมีเสียง
ขยับไป ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป เออ
เออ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  ฉลาดเว้ย เอ้ย เวลามันจะสั่นพี่แทน เจ้าขึ้นเกมไปข่อยจับอยู่สนามกีฬากลาง เจ้าลงสถานที่ไปเลยกระเปียธรรมราชไปแล้ว